สวัสดีครับ วันนี้วันที่3นะครับ วันนี้จะไปสถานีบางขุนนนท์ครับ ตอนหาร้านอาหาร หาได้หนึ่งร้านอาหาร ขายก๋วยเตี๋ยวเรือ อยุธยา คิดว่าแถวนี้ไม่มีชาวต่างชาติเยอะก็เลยเจ้าของถูผมเข้าร้านอาหารแล้วก็กลัวนิดหน่อย เพราะอาจจะพูดภาษาไทยไม่ได้ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ มีเรือจริงๆ น่าสนใจใช่ไหม ผมสั่งแบบนี้ ก๋วยเตี๋ยว กากหมู น้ำแข็ง น้ำเปล่า ทั้งหมด 58 บาทเท่านั้น ผมคิดว่าก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาต้องมีผักอันนี้ ที่นี่ซุปอร่อยอร่อย JC Guide 3.5 ดาว อย่าลืมสั่งกากหมูครับ ถ้ากินข้าวต้องกินขนมใช่ไหม ถ้าไป 1.5 เมตรก็มีร้านขนม ไข่ป๊อปสั่งอย่างละ1ชิ้น แนะนำสั่งรสชาติกะหรี่ไก่ ตอนเดินถนน หาทางเข้าสวยอาจจะมีวัด แต่แถวทางเข้าไม่มีอะไรเลย ผมเชื่อมีวัดก็เลย เข้าไปประมาณ200 เมตร แล้วก็หาวัดใหญ่ชื่อศรีสุดารามวรวิหาร คิดไม่ได้ว่าวัดใหญ่แบบนี้ ที่นี่ตอนนี้กำลังบูรณะอยู่ไม่ได้เข้าไป แต่ที่นี่รู้ว่าศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าตอนถ่ายวิดีโอมีโน้ตแปลกๆไม่เคยทำแบบนี้ ข้างซ้าย มีสถานที่ให้อาหารปลา
ขายอาหารปลา
ขนมปัง1ถุง20 บาท
ปลา
ที่นี่ปลาใหญ่มาก ครั้งแรกให้ขนมปังนิดหน่อยแล้วก็ 0.5 วินาทีก็ไม่มีแล้ว ก็เลยคิดว่า
ว่าให้ทั้ง
ให้ทั้งหมดดีกว่า เพื่อนๆดูวิดีโอนี้ ขอให้มีโชคดีด้วยนะครับ วันนี้ไปคาเฟ่ ชื่อ Coffee and Art Gallery ตอนเดินถนน คิดไม่ได้ว่าที่นี่มีคาเฟ่แบบนี้ อาจจะคิดว่า หยุดธุรกิจแล้ว แต่ ถ้าไปเข้าที่นี่ มีร้านกาแฟสวย สั่งกาแฟได้แน่นอน อเมริกาโน่ไม่แพง แก้วละ60 บาท แล้วก็บรรยากาศสบาย มีหลายคนทำงานที่นี่ ก็เลยผมทำเล็บทับที่นี่ด้วย ถ้าหาร้านกาแฟเงียบสงบแนะนำที่นี่ครับ สถานีนี้มีสะพานอยู่ทางน้ำด้วย ทางน้ำนี้จะไปแม่น้ำเจ้าพระยา ถ้าช่วงนี้มีเครียดมาก มาที่นี่พักผ่อนนิดหน่อยเป็นยังไงครับ ขอให้มีวันที่ดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.